สวัสดีครับคุณผู้ชมทางวอลเลย์บอลนะครับก็คลิปนี้นะครับเดี๋ยวกลับมาลุยกันต่อให้จบนะครับกับในส่วนของคอนเทนต์ที่ติดค้างคุณผู้ชมเอาไว้ตั้งแต่ช่วงวาเลนไทน์นะครับผมก็เป็นในส่วนของ เก้า คู่รัก วงการวอลเลย์บอลไทยนะครับก็เป็น เก้า คู่รักในส่วนของบุคลากรของวงการวอลเลย์บอลครับที่เขาเป็นแฟนกันหรือว่าคบหากันบางคู่บางคู่ก็แต่งงานไปแล้วใช้ชีวิตด้วยกันไปแล้วนะครับก็ใน part แรกเนี่ยผมลงเอาไว้ตั้งแต่ช่วงก่อนวาเลนไทน์หนึ่งสัปดาห์นะครับแล้วก็ part นี้เนี่ยตั้งใจจะลงในช่วงวันวาเลนไทน์แต่ผมทำไม่ทันจริงๆนะครับก็เชื่อเหลือเกินว่าหลายๆคนเนี่ยน่าจะรอคลิปนี้กันอยู่นะครับรอดูเหรอ <laughs> รอด่าผมเนี่ยนะครับที่พูดเยอะพูดน้ำท่วมทุ่งผักบุ้งโหลงเหลงใช่ไหมครับก็ก็ช่วยไม่ได้นะครับมันเป็นคอนเทนต์ของผมแล้วมันก็เป็นช่องของผมผมก็มีวิธีการพูดการเล่าเรื่องผมเนี่ยจะเล่ายาวกว่าที่อื่นนิดนึงอาจจะไม่ได้กระชับอะไรก็ก็ไม่สะดวกใจก็ผ่านได้เลยนะครับไม่ไม่ว่ากันนะครับก็แต่ใครที่สนใจแล้วใครที่ชื่นชมใครที่ชื่นชอบก็ขอบคุณมากนะครับผมมาติดตามกันต่อครับเมื่อ part หนึ่งเนี่ยแจ้งไปสี่คู่ใช่ไหมครับก็ ย้อนความทรงจำให้นิดนึงนะครับผมเองก็จำไม่ค่อยได้แล้วนะก็จะมีใครบ้างนะมีในส่วนของ น้องดังคงกระพันกับน้องปูใช่ไหมน้องปูยานินดวงจันทร์ใช่ไหมครับน้องเบนจามินใจดีกับน้องแอมกนกวรรณแสงอุทัยนะครับพี่ปอนกิตคณันพันธ์สำแดงแล้วก็เจ้าฟุกบุญฤทธิ์วงทรนะฮะแล้วก็ น้องปืนถากรช่วยมีกับทางวนิชยาหลวงทองหลางหรือว่าน้องแป้งนะครับเอามากันต่อครับในคลิปนี้เอาให้จบอีกห้าคู่นะครับว่าใครเป็นยังไงกันบ้างนะครับใครคบกับใครอยู่ในตอนนี้อาจจะเป็นคู่รักที่บางคนคุณอาจจะรู้อยู่แล้วหรือว่าบางคนคุณอาจจะรู้สึกว่ามันก็ไม่ได้ใหม่อะไรแต่ว่าเชื่อว่ายังมีอีกหลายคนที่ก็อาจจะเพิ่งรู้จากคลิปนี้ก็เป็นได้ไปติดตามชมพร้อมกันนะครับ คู่ที่ห้าครับอ่ะคู่นี้ครับเป็นน้องดอมชัยวัฒน์ถุงคำครับตอนนี้เป็นหัวเสาที่กำลังฟอร์มร้อนแรงมากนะครับสังกัดไดมอนด์ฟู้ดไฟเชฟสมุทรสาครแล้วก็ก้าวขึ้นมาติดทีมชาติไทยชุดใหญ่ไปเต็มตัวตั้งแต่เมื่อช่วงปีที่แล้วได้แชมป์ซีวีลีกไปสองสนามนะครับก็ปัจจุบันน้องดอมชัยวัฒน์ถุงคำครับดีกรีปริญญาโทจากมหาวิทยาลัยปทุมธานีนะครับ คบหาอยู่กับน้องออยครับรุจิลาพรพวนานะครับน้องออยนี่ก็เป็นในส่วนของอดีตนักวอลเลย์บอลนะครับก็มีแชมป์ไทยลีกเหมือนกันกับทางนครราชสีมาคิวมินซีวีซีนะครับในตำแหน่งบอลเร็วเมื่อฤดูกาล สองพันยี่สิบสอง ถึง สองพันยี่สิบสาม ก็เป็นอีกหนึ่งผลผลิตจากโรงเรียนกีฬานครนนท์วิทยาหกนะครับก็ดีกรีปริญญาโทเหมือนกันจากมหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิตปัจจุบันเนี่ยน้องออยก็ อำลาวงการวอลเลย์บอลไปแล้วนะครับก็เล่นออกกำลังกายเฉยแต่ว่าก็ไปทำงานนะครับทำงานประจำอยู่ที่มหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิตเป็นในส่วนของ ถ้าผมจำไม่ผิดนะน่าจะเป็นในส่วนของเลขานุการของผู้บริหารในมหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิตนะครับก็เป็นคู่รักที่เอาจริงก็น่ารักนะคู่นี้อาจจะไม่ได้มีภาพ โพสต์คู่กันในโลกออนไลน์บ่อยๆแต่ว่าถ้าใครสังเกตดีๆเนี่ยน้องออยก็จะเป็นอยู่ในทุกสนามที่ทางเจ้าดอมแข่งขันเนี่ยหมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นกีฬาทุกอย่างครับกีฬากองทัพกีฬาวอลเลย์บอลไทยแลนด์ลีกวอลเลย์บอลระดับมหาวิทยาลัยหรือว่ารายการอะไรก็ตามที่เจ้าดอมแข่งถ้าแข่งในประเทศน้องออยไม่พลาดอยู่แล้วจะไปกับกลุ่มเพื่อนของเขานะครับก็ อาอาจจะไม่ค่อยได้มีภาพลงด้วยกันคู่กันเยอะนะครับแต่คนในวงการเขาก็รู้อยู่แล้วเขาเปิดตัวกันไปนานแล้วแล้วก็ไม่ได้ปิดอะไรนะครับ ไม่รบกวนเวลาน้องดอมอยู่กับแฟนละนะ
อืม
เออเออเปิดเปิดตัวแฟนยังไงพี่ถามจริงเปิดเปิดตัวยัง
ครับผม เปิดนานแล้วครับพี่
อ๋อเปิดนานแล้วใช่ไหมกันก็แสดงว่า พูดชื่อได้เลยไหมตอนนี้พูดชื่อได้เลยไหม
ได้ครับ
ไอ้เหี้ยอุ้ยแสดงว่ามันมันของจริงนี่ว่าจะอำจะอะไรไม่ได้เลยนะเออเออเออ
ผมจริงครับพี่
ไปต่อกันครับคู่ที่หกนะครับก็คู่นี้เนี่ยอาจจะไม่ได้อยู่ในกระแสมากนะครับแต่ว่าก็เป็นคนที่ผมรู้สึกว่าก็ น่ารักดีนะครับเป็นเป็นเป็นความรักที่อาจจะอยู่ในวัยที่ มีโอกาสที่จะใกล้แต่งงานกันแล้วนะครับก็คือคู่ของทาง พี่ต้องนะครับปริยวัฒน์ไพบูลย์นะครับพี่ต้องนี่ก็เป็นอดีตของอดีตนักวอลเลย์บอลของทางนครราชสีมาคิวเอ็นซีวีซีก็อยู่ในชุดแชมป์เหมือนกันหลายสมัยเหมือนกันนะครับปัจจุบันเนี่ยพี่ต้องก็ผันตัวมาเป็นในส่วนของผู้ช่วยผู้ฝึกสอนของทางนครราชสีมาคิวเอ็นซีวีซีนะครับแล้วก็คบหาอยู่กับทางพี่อ้อมนะครับ ที่คำพรช้างเขียวนะครับผู้เล่นตัวรับอิสระอีกหนึ่งตำนานของวงการวอลเลย์บอล ทีมชาติไทยนะครับอ้อมที่คำพรช้างเขียวปัจจุบันก็เล่นอยู่กับมหาวิทยาลัยขอนแก่นขอนแก่นสตาร์วีซีในตำแหน่งตัวรับอิสระนะครับก็เรียกได้ว่าเล่นมาจนถึงช่วงปลายของอาชีพแล้วนะครับก็ประสบความสำเร็จมากมายครับสำหรับที่คำพรช้างเขียวก็เป็นหนึ่งลิเบโร่ที่ได้รับการยอมรับว่าดีที่สุดคนหนึ่งของ วงการวอลเลย์บอลไทยเหมือนกันนะครับ คู่นี้ก็มีภาพ ที่เจ้าตัวทั้งคู่นะครับใช้ ชีวิตด้วยกันแล้วก็ไปเที่ยวไปไหนมาไหนด้วยกันลงในช่องทางโซเชียลของทั้งสองคนก็ค่อนข้างบ่อยอยู่นะครับก็อาจจะรุ่น อาจจะรุ่นกลางนิดนึงนะครับก็ใกล้จะรุ่นใหญ่แล้วสำหรับทั้งคู่นะครับก็ถือว่าเป็นอีกคู่หนึ่งที่น่ารักพี่ต้องเนี่ยนะครับอาจจะดูขรึมๆอาจจะดูแบบว่านิ่งๆนิดนึงแต่ว่าถ้าไปรู้จักจริงๆนะครับแล้วมีโอกาสได้คุยเนี่ยก็เป็นคนที่น่ารักมากๆพี่อ้อมเองก็เช่นกันนะครับก็เป็นคนที่ใจดีนะครับแล้วก็ มีความรู้วอลเลย์บอลมากมายเลยนะครับก็เป็นอีกหนึ่งคู่ที่เหมาะสมก็เชียร์ให้ทั้งคู่เนี่ย ได้เข้าประตูวิวาห์กันเร็วๆแล้วกันนะครับ คู่ที่เจ็ดครับยังอยู่ที่ทางนครราชสีมานะครับเป็นคู่ของทาง ซีรีมามาณกิจนะครับอันนี้เอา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 ผู้หญิงขึ้นก่อนถูกไหมไม่เอาสิเอาเอาเอาผู้หญิงขึ้นก่อนแล้วกันนะครับเพราะว่า ด้วยกระแสที่ออกมาช่วงก่อนหน้านี้เนี่ยก็ผู้หญิงเนี่ยจะดูเหมือนว่าเป็นตัวเมนในในความรักครั้งนี้นะครับน้องเอครับสิริมามานะกิจครับก็มือเซตกัปตันทีมนครราชสีมานะครับก็ปัจจุบันอายุเนี่ยสามสิบกว่าๆแล้วนะฮะก็อยู่โคราชมายาวนานมากนะครับทีมชาติไทยอะไรก็ผ่านมาหมดแล้วนะฮะ น้องเอปัจจุบันคบกับน้องไนกี้นะครับสัตยาวดีสิริศักดิ์นะครับก็เป็นหัวเสานะครับเล่นอยู่กับนครราชสีมาคิวมิซีเหมือนกันแต่อาจจะยังไม่ได้มีโอกาสลงเล่นมากมายนะครับเนื่องด้วยโคราชก็ค่อนข้างแน่นนะครับแต่ว่าเอทางไนกี้เนี่ยก็เป็นคนที่ ดีกรีใช้ได้นะครับก็ในส่วนของทีมชาติเนี่ยก็ผ่านการลงเล่นทีมชาติไทยมาแล้วนะครับใน ชุด ทำศึก ชิงแชมป์เอเชีย ยู ยี่สิบ ในในรุ่นของเขานะครับเมื่อ สองถึงสาม ปีก่อนนะครับปัจจุบันก็อายุ ยี่สิบสอง ปีแล้วก็ รักครั้งนี้เกิดขึ้นที่นครราชสีมานะครับก็คบหากันมาเนี่ยก็ ก็สักพักแล้วนะครับสองปีกว่าแล้วอืมก็มีภาพ ที่ทั้งคู่เนี่ยสวีทด้วยกันค่อนข้างบ่อยนะครับในการไปเที่ยวที่นั่นเที่ยวที่นี่แล้วก็ยังถือว่าเป็นคู่รักที่แฟนๆของนครราชสีมาเนี่ยก็ค่อนข้างชื่นชอบนะครับแล้วก็ให้กำลังใจทั้งคู่อยู่เสมอนะครับเล่นอยู่ทีมเดียวกันก็มีโอกาสได้เจอกันบ่อยๆก็เรียกได้ว่าน่าจะเป็นความรักที่ หลายๆคนอาจจะมองยังไงก็ก็แล้วแต่นะครับแต่ก็เป็นเป็นเรื่องที่ต้องยินดีกับทั้งคู่นะครับแม้ว่าฝ่ายหญิงอาจจะอายุเยอะกว่าในระดับหนึ่งก็ตามแต่ก็เชื่อว่าถ้าทั้งสองคนเนี่ยมีความ รักที่ดีให้กันแล้วก็ พยายามปรับตัวเข้าหากันมันก็น่าจะจะคบหากันแล้วก็คงใช้ชีวิตด้วยกันได้แหละนะครับในอนาคตสำหรับคู่รักของทางเอสิริมามานะกิจกับทางไนกี้สัตยาวดีสิริศักดิ์นะครับ ไปกันที่คู่ที่แปดครับคุณผู้ชมครับคู่ที่แปดคู่นี้นะฮะก็ ขอพูดถึงผู้หญิงก่อนแล้วกันนะครับเป็นคู่ของทางน้องทิพย์นะครับแก้วกัลยากมุลทรานะผู้เล่นบอลเร็วดีกรีทีมชาติไทยที่ปัจจุบันอยู่กับมหาวิทยาลัยขอนแก่นขอนแก่นสตาร์ วี ซี นะครับ น้องทิพย์นะครับ จริงๆความรักของทางน้องทิพย์เนี่ยมีมายาวนานแล้วนะครับก็คบกับคนนี้มาโอ้ผมสอบถามเพื่อนสนิทของทางผู้ชายมาเนี่ยเขาบอกว่าคบกันมาเนี่ยเกินสิบปีแล้วนะครับคบกันมายาวนานมากก็ดูแล้วไม่น่าจะมีอะไรพลิกโผพลิกล็อกแล้วนะครับในอนาคตยังไงก็ต้องเป็นคู่ชีวิตกันแน่นอนนะครับน้องทิพย์ปัจจุบันคบหากับ น้องอาร์ตครับธรรมพัฒน์อนันตการนะครับชื่อนี้นะครับเอาจริงๆก็ถ้าคนที่เข้ามาอยู่ในวงการวอลเลย์บอลไม่นานก็อาจจะลืมไปแล้วหรืออาจจะจำไม่ได้นะครับแต่ว่าในอดีตเนี่ยน้องอาร์ตเนี่ยนะครับก็ เป็น นักกีฬาวอลเลย์บอลชายดีกรีระดับเยาวชนทีมชาติไทยเหมือนกันนะครับเพียงแค่ว่า พอมาถึงจุดจุดหนึ่งแล้วเนี่ยก็ตัดสินใจที่จะออกไป ทำธุรกิจส่วนตัวนะครับเลิกเล่นวอลเลย์บอลไปนะครับเท่าที่เช็คมาตอนนี้เนี่ยโอ้ก็เรียกได้ว่าไม่ธรรมดานะครับอยู่ที่กาฬสินธุ์นะครับเป็นบ้านเกิดของทางน้องทิพย์เองก็แหละแล้วก็เป็นเจ้าของฟาร์มวัวฟาร์มควายฟาร์มไก่นะครับโอ้เป็น เป็นเจ้าของฟาร์มเลยนะครับไม่ใช่เรียกได้ว่าเป็นพนักงานนะครับก็ retire จากวงการวอลเลย์บอลมาสัก ห้าหก ปีนะครับแต่ว่าคนเก่าๆเนี่ยเชื่อว่าก็น่าจะรู้จักอยู่นะครับตอนนี้น้องอาร์ตก็อายุสามสิบสองปีแล้วนะครับคบหากับน้องทิพย์มาก็ถือว่าพอสมควรแล้วนะครับสิบปีนี่ไม่ใช่เรื่องเล่นๆนะครับแล้วก็ทั้งคู่เนี่ยก็มีภาพถ่ายแล้วก็ลงในโซเชียลด้วยกันก็ค่อนข้างบ่อยอยู่นะครับก็ไปติดตามของ คู่ของทางน้องทิพย์กับน้องอาร์ตกันได้นะครับหลักๆก็จะลงใน Facebook ของทางน้องทิพย์นะครับที่เขาลงอยู่บ้างนานๆทีอย่างในวาเลนไทน์ล่าสุดก็ก็ลงเหมือนกันสำหรับรูปคู่กับทางน้องอาร์ตนะครับก็เรียกได้ว่า เป็นความรักที่อาจจะคบกันมานานจริงนะครับแต่เชื่อว่าหลายคนก็อาจจะไม่รู้นะครับก็รู้เอาไว้ตรงนี้เลยแล้วกันนะครับ <laughs> ไม่รู้จะพูดอะไรนะครับก็เป็นความรักที่น่ารักมากครับน้องทิพย์กับน้องอาร์ตนะครับน้องทิพย์นี่ก็เมื่อไหร่ก็ตามที่เลิกเล่นวอลเลย์บอลก็เตรียมตัวที่จะเป็นคุณนายเลยครับคุณนายฟาร์มฟาร์มวัวฟาร์มควายฟาร์มไก่ที่ทางน้องอาร์ตเนี่ยเขาทำอยู่ในปัจจุบันนะครับน้องทิพย์เองก็มีภาพออกมาว่า ไป อยู่ในฟาร์มบ่อยเหมือนกันนะครับก็ไปหาดูกันได้ใน Facebook ของน้องทิพย์นะครับไปกันที่คู่สุดท้ายครับคู่ที่เก้านะครับคู่นี้ก็อาจจะไม่ได้อยู่ในกระแสนะครับแต่ผมก็เห็นว่าล่าสุดเนี่ยทั้งคู่ก็เพิ่งจะมีมีลูกด้วยกันไปนะครับก็เลยเอามานำเสนอนิดนึงนะครับก็เป็นความรักของทางฝั่งนครนนท์เขาครับ พี่โตครับธนพัฒน์อยู่เย็นครับก็อดีตนักวอลเลย์บอล ที่ฝีมือดีคนหนึ่งนะครับมือเซตได้ตีได้นะครับแล้วก็เล่นมาโชคโชนเหมือนกันปัจจุบันก็มาเป็นผู้ช่วยโค้ชของทางโค้ชเอ็มธนกิจอินเลี้ยงอยู่กับทางนครนนท์แล้วก็เป็นหัวหน้าผู้ฝึกสอนของทีมมหาวิทยาลัยกรุงเทพทีมหญิงนะครับพี่โตนะครับหรือว่าโค้ชโตเนี่ยธนพัฒน์อยู่เย็นในปัจจุบันเนี่ยเขาก็เป็นสามีของทาง พี่ติ๊กนะครับ สุจิตราโพสมนะครับผู้เล่นตัวรับอิสระอดีตสิอดีตผู้เล่นตัวรับอิสระ ที่มีชื่อเสียงในระดับหนึ่งนะครับคนหนึ่งของทางนครนนท์นะครับก็คบกันมานานมากนะครับเท่าที่ผมดูมาในในใน Facebook เนี่ยแล้วก็มักจะมีในส่วนของภาพที่ทั้งคู่เนี่ยไป เรียกได้ว่าอะไรไปเที่ยวด้วยกันหรือว่าไปใช้ชีวิตด้วยกันตามต่างจังหวัดหรือตามหลายๆที่เนี่ย เยอะมากนะครับ ก็เลยเลยเป็นคู่ที่ผมเอามาใส่ไว้ในนี้ด้วยนะครับก็ ทางสุจิตาเองเนี่ยก็ รับใช้นครนนท์มายาวนานมากนะครับก็เป็นอีกหนึ่งขวัญใจของทางกองเชียร์นครนนท์เขานะครับล่าสุดก็อาจจะไม่ได้ลงเล่นวอลเลย์บอลแล้วก็ต้องมาเป็นแม่บ้านคอยดูแลลูกให้กับพี่โตและพี่โตเองก็ต้องเป็นหลักในการที่จะทำงานแล้วก็หาเงินมาเลี้ยงครอบครัวนะครับเนี่ยเขามีบุตรกันไปแล้วก็ ให้กำเนิดลูกกันไปนะครับผมไม่แน่ใจว่าว่าเป็นลูกชายหรือลูกสาวนะเมื่อวันเมื่อช่วงประมาณเดือนตุลาคมปีที่แล้วนะครับที่ทาง พี่ติ๊กนะครับสุจิตาโพสมก็ให้กำเนิด ลูกไปนะครับก็เรียกได้ว่าเป็นคู่รักที่อันนี้อาจจะไม่ได้เป็นแฟนกันแล้วครับเป็นถึงขั้นสามีภรรยากันแล้วครับทุกวันนี้นะครับทั้งคู่ก็เรียกได้ว่าเอาภาพของ น้องเนี่ยนะครับมามาอวดบ่อยเลยนะครับก็เรียกได้ว่าเป็นช่วงที่คุณพ่อคุณแม่นี่กำลัง ปลื้มปิ่มนะครับกำลังเห่อลูกกันเลยทีเดียวเขามีลูกกันไปเมื่อช่วงสิ้นเดือนตุลาคมปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับก็เป็นกำลังใจให้คู่ของทางพี่โตกับพี่ติ๊กด้วยแล้วกันนะครับธนพัฒน์อยู่เย็นกับสุจิตาโพสมนะครับอ่ะนะครับนี่ก็คือเรื่องของ เก้าคู่รัก ต้อนรับวาเลนไทน์ปี สองพันยี่สิบห้า นะครับก็อาจจะไม่ได้เอาซูเปอร์สตาร์เอาอะไรมาเผยแพร่มากนะเพราะบางคนก็เป็นคู่ที่รู้กันอยู่แล้วนะครับแต่ว่าส่วนใหญ่แล้วเนี่ยบางคู่เนี่ยก็ผมเองก็เพิ่งรู้ผมก็เลยเอามา นำเสนอให้คุณผู้ชมได้ติดตามกันนะครับก็ใครที่ รู้ว่ามีบุคลากรในวงการวอลเลย์บอลคนไหนเนี่ยคบกันอยู่ก็ลองคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับก็จบลงไปแต่เพียงเท่านี้นะครับสำหรับเก้าคู่รัก ของวงการวอลเลย์บอลไทยนะครับก็เดี๋ยวปีหน้ามาทำกันใหม่แล้วกันในปี สองพันยี่สิบหก นะครับดูว่าจะมีใครที่เป็นแฟนกันเพิ่มหรือเปล่าหรือว่าลงหลักปักฐานกันเพิ่มหรือเปล่านะครับปีนี้เอาเท่านี้ไปก่อนนะครับแล้วก็ก็อย่างที่ผมบอกนะครับว่าผมก็เป็นคนชอบเล่าเยอะแยะอย่างเงี้ยแหละเล่าถึงที่มาที่ไปอะไรอย่างงู้นอย่างนี้นะครับไม่ชอบก็ไม่เป็นไรนะครับก็เลื่อนผ่านไปไม่ต้องดูนะครับหรือว่าดูแต่เฉพาะ ตัวเมนก็ได้ว่าใครคบกับใครแค่นี้ก็ได้นะครับไม่ต้องด่าอะไรกันเยอะแยะครับเพราะว่าด่าไปผมก็จะเล่าแบบนี้แหละขอบคุณทุกคนมากๆนะครับสวัสดีครับ